สวัสดีลูกค้า Rave Bulls Superbike ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแอดมินค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Harley-Davidson Street Glide Special รถปี 2018 ค่ะสำหรับสเปคนะคะของ Street Glide Special คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นตัวประกอบนอก 5HD ค่ะ รถนำเข้าโดยศูนย์ Harley Thailand นะคะ เครื่อง 107 Cubic 1,745 CC ค่ะสำหรับเลขไมล์นะคะอยู่ที่ 28,684 ไมล์ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะลูกค้าสีของเขานะคะเป็นสีแดงนะคะมีชื่อสีว่า Twisted Cherry ค่ะ สีของน้องนะคะจะเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นแดงเบอร์กันดี้ค่ะ แล้วก็จะมีคาดเป็นเพจ Harley-Davidson ที่ถังน้ำมันทั้งสองด้านค่ะ ส่วนตัวที่เป็นสีส้มตรงนี้เป็นสติกเกอร์ wrap ลวดลายไว้นะคะ ลวดลายสวยมากค่ะ มองแวบแรกนึกว่า CVO ค่ะลูกค้า เจ้าของเดิม wrap ไว้สวยงามมากๆค่ะสำหรับคันนี้นะคะก็เป็นเครื่อง 107 นะคะ เป็นเครื่อง Milwaukee X 107 Cubic 1,745 cc ค่ะ สเปค 5HD นะคะ แล้วก็ติดไว้นะคะว่า Import by Harley Thailand นะคะ คันนี้รถศูนย์ไทยนะคะ ของแต่งค่ะ คันนี้ก็ของแต่งจุใจค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็มาพร้อมกับท่อ Vance and Hines นะคะ กรอง Screamin Eagle จูนกล่อง Vance and Hines Fuelpak โช้คหลังคันนี้เป็นโช้คหลัง Ohlins นะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ โช้ค Ohlins นี่นะคะ โช้คหลังเป็น Ohlins นะคะ แล้วก็ชุด ไฟท้ายพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ เป็นติดอยู่ที่กระเป๋าแบบนี้เลยนะคะ เอาใจคนชอบฟังเพลงค่ะ ชุดกัดข่าวพร้อมกับลำโพงของ KICKER นะคะ คันนี้ฟังเพลงเพราะมากแต่แอดมินเปิดเพลงให้ฟังไม่ได้เพราะว่าคลิปจะโดนลิขสิทธิ์นะคะ แต่ถ้าใครชอบฟังเพลงคันนี้คือเหมาะมากจริง เพราะว่า เพราะมากๆสำหรับลำโพง KICKER นะคะ แคชบาร์ตัวรถเป็นของ HD แคชบาร์กระเป๋าเป็นของ HD เบาะเป็นเบาะ CVO นะคะ มีไฟสปอตไลท์นะคะ ลูกค้าด้านล่างนะคะ แล้วก็มีไฟหน้าเปลี่ยนมาแล้วนะคะ เป็นไฟหน้า LED HD นะคะ ไฟหน้าเหมือน Street Glide ตัวใหม่เลยนะคะ เท่มากๆ แล้วก็มีชุด ไฟด้านข้างด้วยนะคะ ก็เป็นของ HD เช่นเดียวกันนะคะ สวยมากนะคะ สีจริงสวยมาก รถจริงสวยมากค่ะ สีตัดกันมากๆเลยนะคะ ระหว่างสีแดง Twisted Cherry กับสีส้มนะคะลูกค้า นี่ค่ะ รถปี 18 นะคะ เลขเกียร์ 18 ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวเครื่องดำฝาดำจากโรงงานนะคะ ฝาถังน้ำมันคาดกลางถังน้ำมันดำทั้งหมดนะคะดำทั้งหมดเลยตัวแฮนด์ก็ดำนะคะ แล้วก็สำหรับตัวประกอบนอกเนี่ย ช่องตรงนี้ใช้งานได้จริงนะคะ สามารถเปิดปิดได้ให้ลมเข้ามาได้ ปลอกแฮนด์เป็นของ Avon ค่ะ สวยงามมากดูค่ะ ฝาครอบกระปุกน้ำมันคือกริปเลย คันนี้เจ้าของดูแลรถดีมากๆค่ะ สวยเลยนะคะ นึกว่า CVO ค่ะสำหรับราคาค่าตัวตารางการดาวน์การผ่อนนะคะ เดี๋ยวแอดมินมาลงรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่างค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจ Harley-Davidson Street Glide Special รถปี 2018 สี Twisted Cherry คันนี้นะคะ สามารถโทรหาแอดมินหรือทัก Line Official ทางร้านเรามาได้เลยนะคะ แอดมินคอยตอบลูกค้าอยู่ค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคันหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย